สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านระหว่างบรรทัดนะครับซึ่งเขียนโดยคุณสันติสุขมโรงศรีและก็อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง เดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ให้ชื่อว่าคดีที่ดินจึงรุ่งเรืองกิจรุกป่า สองพัน กว่าไร่ ยังไปไม่ถึงศาลยุติธรรม เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ คดี ที่ดินของตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจรุกป่าที่ราชบุรีเนี่ย ยังคงยืดเยื้อต่อไป ยังคงเนิ่นช้าต่อไป ยังไปไม่ถึงศาลยุติธรรมสักทีหนึ่งนะครับเพราะอะไรอะไรครับ ประการแรกครับ Top News ได้ติดตามตรวจสอบทราบว่าคดีอาญาฐานรุกป่าราชบุรีกรณีของนายธนาธร ชนาพันธ์และก็แม่สมพรรวม สองพัน กว่าไร่เนี่ย ยังไปไม่ถึงชั้นศาลยุติธรรมนะครับ อัยการส่งสำนวนคดีคืนกลับมาให้กับพนักงานสอบสวนกองบังคับการ ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งขณะนี้เนี่ยสำนวนก็อยู่ที่กองบังคับการที่ว่านี้ มีรายงานว่าอัยการให้สอบสวนเพิ่มเติมและอาจจะไม่ฟ้องผู้ต้องหาบางคนด้วยนะครับ ประการที่สองครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย มีการตรวจสอบจากกรมป่าไม้พบว่านางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจ นางสาวชนาพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจ และนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจถือครองนสสามกซึ่งออกโดยมิชอบนะครับ ครอบครองพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าฝั่งซ้ายแม่น้ำภาชีจังหวัดราชบุรี พื้นที่ทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ไร่ สามงานกับอีกแปดสิบสองตารางวา โดยเป็นนสสามกรวมหกสิบฉบับด้วยกัน อยู่ในพื้นที่ตำบลรางบัวตำบลด่านทับตะโก อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี แบ่งเป็นนสสามกในชื่อของนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจจำนวนห้าสิบสามฉบับ พื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ไร่ สามงานเก้าสิบสามตารางวา นสสามกในชื่อของนางสาวชนาพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจซึ่งเป็นพี่สาวของนายธนาธร มีอยู่ห้าฉบับเนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสองไร่ กับอีกยี่สิบสองตารางวา นสสามกในชื่อของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจมีอยู่สองฉบับ เนื้อที่ทั้งหมดแปดสิบเอ็ดไร่ สามงานหกสิบเจ็ดตารางวา นี่เป็นประการที่สองนะครับ ประการที่สามครับ ปัจจุบันเนี่ย สถานะของที่ดิน ตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจข้างต้นชัดเจนแล้วนะครับว่าตั้งอยู่ในเขตป่าไม้ถาวรป่าฝั่งซ้ายของแม่น้ำภาชี โดยกรมที่ดินมีคำสั่งเพิกถอนหนังสือนสสามกไปแล้ว ตัวอย่างกรณีที่ดินในชื่อของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจฝ่ายนายธนาธรเนี่ยยังไปฟ้องศาลปกครองกลาง ปรากฏว่าศาลปกครองกลางชี้ว่าจากการตรวจสอบตำแหน่งที่ดินของหน่วยงานต่างๆตามหลักวิชาการที่ดินประกอบกับเมื่อพิจารณาจากแผนที่ แสดงตำแหน่งแปลงที่ดินโดยใช้มาตราส่วนหนึ่งต่อ สามหมื่น ศาลปกครองเห็นว่าที่ดินตามหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือว่านสสามกเลขที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดและเลขที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าของนายธนาธรนั้น อยู่ในเขต ที่ดินซึ่งคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กำหนดให้เป็นเขตพื้นที่ป่าไม้ถาวรหรือป่าฝั่งซ้ายของแม่น้ำภาชี หมายเลขแปดสิบห้าและต่อมาได้มีการประกาศกำหนดให้พื้นที่ดังกล่าวเป็นป่าสงวนแห่งชาติ ป่าฝั่งซ้ายแม่น้ำภาชีตามกฎกระทรวงฉบับที่หนึ่งพันหกสิบเก้าพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ออกตามความในพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติพุทธศักราชสองพันห้าร้อยเจ็ด ซึ่งต้องห้ามมิให้ออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือว่านสสามก จึงเป็นการออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือว่านสสามกโดยคลาดเคลื่อนหรือไม่ชอบด้วยกฎหมาย ศาลปกครองกลางพิพากษาว่าคำสั่งอธิบดีกรมที่ดินที่ เจ็ดสี่เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงวันที่ยี่สิบเก้าเดือนมีนาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าให้เพิกถอนหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือว่านสสามกเลขที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดและเลขที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าของนายธนาธรเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายแล้ว พูดง่ายๆก็คือว่าที่ดินแปลงนั้นเนี่ยรุกป่าจริงๆนะครับ ประการที่สี่ครับ ส่วนกรณีของนายธนาธรศาลปกครองกลางให้กรมที่ดินจ่ายค่าเสียหายให้กับนายธนาธรเป็นจำนวนเงิน สี่ล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสิบเอ็ด บาท เพราะเชื่อว่าเป็นบุคคลภายนอกซึ่งซื้อที่ดินตามหนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือว่านสสามกโดยสุจริต เสียค่าตอบแทนและได้รับความเสียหายไม่มีหลักฐานยืนยันว่านายธนาธรรู้หรือควรรู้ว่าที่ดินอยู่ในเขตป่าสงวน แต่ประเด็นนี้คำพิพากษาศาลปกครองกลางขัดแย้งกับแนวทางของตุลาการผู้แถลงคดีซึ่งเป็นตุลาการนอกองค์คณะแถลงความเห็นส่วนตนเพื่อประกอบการพิจารณานะครับ ตุลาการผู้แถลงคดีเนี่ยเสนอความเห็นว่าการเพิกถอนนสสามกนั้นชอบแล้วและชี้ได้ว่าไม่ต้องชดใช้ค่าเสียหาย เนื้อความเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ครับ ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสี่ อ้างว่าตรวจสอบในสารบบที่ดินนสสามกเลขที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าผู้รับมอบอำนาจจากบริษัทรอเรือซึ่งเป็นผู้ขาย กับนายสอเสือซึ่งเป็นผู้ซื้อ ต่างได้รับทราบว่าที่ดินแปลงดังกล่าวเป็นพื้นที่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ อาจจะมีการเพิกถอนนสสามกที่ดินบริเวณนี้ได้ โดยคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายได้รับทราบและลงชื่อในบันทึกถ้อยคำฉบับวันที่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และนายธนาธรก็ไม่ได้โต้แย้งข้อมูลนี้นะครับ จึงฟังได้ว่านายสอเสือขณะซื้อที่ดินนสสามกแปลงที่เป็นข้อพิพาทจากบริษัทรอเรือเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าที่ดินอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติและอาจจะถูกเพิกถอนนสสามกก็ได้ และตามหลักการซื้อที่ดินแปลงใกล้เคียงที่มีการออกนสสามกนั้น วิญญูชนย่อมรู้ว่ามีโอกาสที่ที่ดินจะถูกเพิกถอน เมื่อนายสอเสือรู้ข้อมูลดังกล่าวแต่ยังซื้อที่ดินเท่ากับนายสอเสือสมัครใจและยอมรับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นเอง ความเสียหายที่เกิดขึ้นจึงไม่ถือว่าเป็นผลมาจากการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายของเจ้าหน้าที่ ต่อมาเนี่ยนะครับนายสอเสือได้ขายที่ดินให้กับนายธนาธร แม้ไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่านายธนาธรรับรู้ว่าที่ดินนสสามกแปลงดังกล่าวอาจจะถูกเพิกถอนได้ แต่นายสอเสือทำงานมีตำแหน่งเป็นผู้บริหารในกลุ่มบริษัทไทยสมิตของครอบครัวนายธนาธร ซึ่งโดยปกติวิสัยของพนักงานบริษัทต้องไม่หลอกลวงปกปิดข้อเท็จจริงที่เป็นสาระสำคัญที่จะทำให้เกิดความเสียหายจากการซื้อที่ดินแปลงดังกล่าวได้ ข้อเท็จจริงดังกล่าว ทำให้ไม่น่าเชื่อว่านายธนาธรจะซื้อที่ดินแปลงนี้มาโดยสุจริต ดังนั้นการที่รองอธิบดีกรมที่ดินมีคำสั่งเพิกถอนนสสามกแปลงที่เป็นข้อพิพาท จึงไม่ถือว่าเป็นการละเมิดต่อนายธนาธรและหน่วยงานรัฐต้องชดใช้ค่าเสียหายให้แต่ประการใด คุณสันติสุขบอกว่าผมมีประเด็นเพิ่มเติมนะครับ คือทราบว่านายสอเสือเนี่ยเป็นกรรมการบริษัทในเครือไทยสมิต แถมยังเคยบริจาคเงินจำนวนเจ็ดล้านห้าแสนบาทให้กับพรรคอนาคตใหม่ ยอดบริจาคปรากฏอยู่ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเด็นนี้เนี่ย จึงยังเป็นประเด็นที่อัยการสมควรอุทธรณ์ต่อไปยังศาลปกครองสูงสุดนะครับเพื่อมิให้รัฐต้องจ่ายเงินค่าเสียหายกับเอกชนทั้งๆที่รัฐเนี่ยเป็นฝ่ายถูกบุกรุกป่าซะเอง ส่วนประเด็นว่านายธนาธรรู้หรือควรจะรู้ว่าที่ดินอยู่ในป่าหรือไม่เนี่ยยังมีข้อมูลมีข้อเท็จจริงแนวทางข้อกฎหมายที่ฝ่ายหน่วยงานรัฐสามารถอุทธรณ์ต่อสู้ต่อไปได้นะครับ ประการที่ห้าครับ ประการสำคัญคือนสสามกทั้งสองแปลงที่นายธนาธรครอบครองอยู่เนี่ย ตั้งอยู่ในพื้นที่หรือบริเวณเดียวกัน ติดกันหรือใกล้เคียงกันกับที่ดินนสสามกที่มารดาและพี่สาวของนายธนาธรครอบครองอยู่ด้วย โดยทั้งแม่ทั้งพี่สาวของนายธนาธรต่างก็ลงนามบันทึกรับรู้ทำนองว่าที่ดินอยู่ในเขตป่าสงวนอาจจะถูกเพิกถอนได้แล้วนายธนาธรจะไม่รู้หรือว่าควรรู้จริงหรือไม่ ประการที่หกครับ ที่ดินจำนวน สองพัน กว่าไร่รุกป่าแน่ๆแต่ทำไมยังไม่ยึดกลับมาเป็นของหลวงล่ะครับ ข้อมูลต้นเรื่องโดยศูนย์ปฏิบัติการพิทักษ์ป่า มีนายอดิศรนุชดำรงซึ่งเคยเป็นอธิบดีกรมป่าไม้และนายชีวภาพชีวธรรมผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษพร้อมคณะทำงานจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้รวบรวมร้องทุกข์กล่าวโทษจนเป็นคดีอาญาในขณะนี้นั้นมีความชัดเจนและก็ตรงไปตรงมา เมื่อมีการฟ้องคดีเพิกถอนนสสามกไปที่ศาลปกครองศาลก็เชื่อถือข้อมูลการตรวจสอบของกรมที่ดินซึ่งอ้างอิงกับการตรวจสอบของกรมป่าไม้ด้วย โดยปรากฏว่าทั้งกรณีของนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจและกรณีของนางสาวชนาพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจมีบันทึกถ้อยคำที่ผู้ซื้อที่ดินกับผู้ขายที่ดินรับทราบต่อหน้าพนักงานเจ้าหน้าที่ ทำนองว่านสสามกอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติอาจจะถูกเพิกถอนได้ในภายหลัง แต่ยืนยันจดทะเบียนนิติกรรมซื้อขายที่ดินตัวอย่างบันทึกถ้อยคำของนางสาวชนาพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจเมื่อวันที่สิบเก้ามิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบ บันทึกถ้อยคำเนี่ยระบุว่าอย่างนี้นะครับ ตามที่ข้าพเจ้าทั้งสองฝ่าย ได้ยื่นขอจดทะเบียนขายที่ดินแปลงเครื่องหมายข้างบนนี้ข้าพเจ้าได้ตรวจบริเวณที่ดินแปลงนี้จากระหว่างรูปถ่ายทางอากาศหมายเลขสี่แปดสามหกแผ่นที่หนึ่งร้อยสี่ซึ่งในระหว่างระบุว่าที่ดินอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติหมายเลขแปดสิบห้าและเจ้าหน้าที่แจ้งให้ข้าพเจ้าทั้งสองทราบแล้วว่าหลักฐานนสสามกฉบับดังกล่าวอาจจะออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งต่อไปทางราชการอาจจะดำเนินการแก้ไขหรือเพิกถอนนสสามกก็ได้ ซึ่งจะทำให้การซื้อขายที่ดินในครั้งนี้เป็นโมฆะข้าพเจ้าทั้งสองฝ่ายทราบและเข้าใจดีแล้วแต่ข้าพเจ้ายังยืนยันให้พนักงานเจ้าหน้าที่จดทะเบียนขายที่ดินให้กับข้าพเจ้าในครั้งนี้ได้ หากเกิดความเสียหายใดๆเกี่ยวกับการนี้ข้าพเจ้าขอรับผิดชอบเองทั้งสิ้นไม่เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ประการใด นี่เป็นเนื้อหาใจความนะครับประการสำคัญเนี่ย นางชนาพันธ์รับรู้ตามบันทึกตั้งแต่วันที่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยสี่สิบ ส่วนนายธนาธรซื้อที่ดินทั้งสองแปลงนี้มาจากนายสอเสือซึ่งเป็นกรรมการของเครือไทยสมิตเมื่อวันที่ยี่สิบสามเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นายธนาธรเนี่ยตามมาซื้อทีหลังนะครับ แม้ว่านายธนาธรจะไม่ได้เซ็นบันทึกคล้ายกันแต่ที่ดินอยู่ในบริเวณเดียวกันติดกันใกล้กันกับพี่สาวและก็แม่ จะปกปิดข้อมูลกันหรือไม่ล่ะครับ ก็ย่อมรู้หรือว่าควรรู้หรือไม่ล่ะครับตามความเข้าใจของวิญญูชนทั่วไป ประการที่เจ็ดครับคุณสันติสุขบอกว่าจนถึงวันนี้เนี่ยอัยการอุทธรณ์คดีเพิกถอนนสสามกของนายธนาธรที่ศาลปกครองแล้วหรือยัง เพื่อทำหน้าที่เป็นทนายแผ่นดินปกป้องไม่ให้รัฐต้องจ่ายเงินค่าเสียหายจำนวนกว่าสี่ล้านบาททั้งทั้งที่รัฐเนี่ยเป็นฝ่ายถูกบุกรุกป่าซะเองนะครับ จนถึงวันนี้เนี่ยคดีอาญาฐานรุกป่า สองพัน กว่าไร่ยังไปไม่ถึงศาลยุติธรรมหลังจากอัยการตีสำนวนคืนมาที่พนักงานสอบสวนของปทศอีกครั้งหนึ่งนะครับ